สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูอุ้ยสุภากรวุฒิสาร ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยค่ะ เทคโนโลยีสารสนเทศ คือการประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์โทรคมนาคม เช่น โทรทัศน์ โทรศัพท์ เพื่อจัดเก็บค้นหาส่งผ่าน และจัดดำเนินการข้อมูล ซึ่งข้อมูลที่ประมวลผลแล้ว จะเรียกว่าสารสนเทศ การใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศโดยเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถสื่อสารและเข้าถึงสารสนเทศต่างๆ แต่ในทางกลับกัน ก็อาจมีอันตรายเกิดขึ้นกับผู้ใช้งานได้ดังนี้นะคะ การเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสม เป็นการใช้อินเทอร์เน็ตในการเผยแพร่ข้อมูลที่ผิดกฎหมาย เช่นข้อมูลอันเป็นเท็จ หรือข้อมูลที่ทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายค่ะ การล่อลวงเยาวชนผ่านสื่อ ปัญหาของการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อล่อลวงเยาวชน โดยเฉพาะการพูดคุยในโปรแกรมสนทนาผ่านอินเทอร์เน็ต นำไปสู่การนัดพบกันของคู่สนทนา ซึ่งไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน การหลอกลวงแบบฟิชชิ่ง เป็นเทคนิคการหลอกลวงโดยใช้จิตวิทยาผ่านทางอินเทอร์เน็ต เพื่อขอข้อมูลที่สำคัญ มักมาในรูปแบบของอีเมลหรือเว็บไซต์ เพื่อหลอกให้เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวค่ะ การก่ออาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต เป็นการใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตเป็นเครื่องมือในการกระทำความผิด เพื่อให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย เช่น การละเมิดลิขสิทธิ์ การก่ออาชญากรรมทางการเงิน การกระทำผิดกฎหมายโดยรู้เท่าไม่ถึงการ เป็นการกระทำผิดตามพรบคอมพิวเตอร์โดยรู้เท่าไม่ถึงการ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ การแชร์ข่าวที่ไม่เป็นความจริงหรือ Fake News ผู้ที่กระทำผิดเกี่ยวกับการใช้งานอินเทอร์เน็ต จะต้องได้รับโทษตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ หรือพรบคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นกฎหมายที่ถูกออกแบบมาเพื่อคุ้มครองผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต หากมีการกระทำความผิดเกิดขึ้น พรบฉบับนี้จะช่วยให้ผู้กระทำผิดได้รับการลงโทษตามกฎหมายได้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ การกระทำผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะ เด็กชายต้นไม้ได้เข้าไปคัดลอกการบ้านในคอมพิวเตอร์ของเด็กชายภูผา โดยที่เด็กชายภูผาไม่ได้อนุญาต เมื่อคุณครูเห็นงานของทั้งสองคนเหมือนกัน คุณครูจึงสงสัยว่าทั้งสองคนลอกกัน คุณครูจึงทำโทษทั้งสองคนโดยการให้ทำงานเพิ่มคนละสามชิ้นงานค่ะ การกระทำของเด็กชายต้นไม้ เป็นการกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ การเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต มีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ปัจจุบันอินเทอร์เน็ตมีบทบาทต่อชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากนะคะ เราจึงควรปฏิบัติตามแนวทางในการป้องกันอันตรายจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตดังนี้ค่ะ ไม่เข้าเว็บไซต์หรือเนื้อหาผิดกฎหมาย เช่นสื่อลามก การพนัน และโปรแกรมผิดกฎหมายต่างๆค่ะ ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว เช่น ชื่อนามสกุลจริง ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ และหลักฐานสำคัญอื่นๆ ไม่หลงเชื่อข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตโดยง่าย ควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจในสิ่งที่ได้รับรู้มา ไม่ควรไปพบบุคคลใดก็ตามที่รู้จักทางอินเทอร์เน็ตเพียงลำพัง ควรแจ้งให้ผู้ปกครองทราบทุกครั้ง แจ้งผู้ปกครองหากพบเห็นการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ไม่เหมาะสมหรือถูกกลั่นแกล้งทางอินเทอร์เน็ต ติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสหรือสแกนไวรัส ตั้งรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบ และอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ ให้คาดเดาได้ยาก และควรเปลี่ยนรหัสผ่านทุกๆ สองถึงสาม เดือน ศึกษาข้อกฎหมายเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และพรบคอมพิวเตอร์ เพื่อหลีกเลี่ยงการกระทำผิดกฎหมายค่ะ การติดตั้งซอฟต์แวร์ การติดตั้งซอฟต์แวร์จากอินเทอร์เน็ตเป็นการติดตั้งโปรแกรมหรือชุดคำสั่งหรือแอปพลิเคชันที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตแล้วเรานำมาติดตั้งลงบนอุปกรณ์ของเรา ซึ่งในบางครั้งก็ทำให้อุปกรณ์เทคโนโลยีของเราได้รับความเสียหายไปด้วย เรามาดูกันนะคะว่าการติดตั้งซอฟต์แวร์มีอันตรายอะไรบ้าง ม้าโทรจัน ม้าโทรจันเป็นโปรแกรมที่หลอกลวงผู้ใช้ให้ติดตั้งและเรียกใช้งาน แต่เมื่อเรียกใช้งานแล้ว จะเริ่มทำงานเพื่อสร้างปัญหาตามที่ผู้เขียนกำหนด เช่น ลักลอบส่งออกข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้ และทำลายระบบ โปรแกรมเรียกค่าไถ่หรือ Ransomware เป็นโปรแกรมที่ขัดขวางการเข้าถึงไฟล์ข้อมูลภายในอุปกรณ์เทคโนโลยี ด้วยการเข้ารหัส จนกว่าผู้ใช้จะจ่ายเงินให้กับผู้เรียกค่าไถ่ จึงจะได้รหัสผ่านเพื่อเข้าใช้งานดังกล่าว โปรแกรมโฆษณา โปรแกรมโฆษณาเป็นโปรแกรมที่แฝงมากับโปรแกรมทั่วไป ทำหน้าที่แสดงโฆษณาอย่างต่อเนื่อง หรือดาวน์โหลดโฆษณาแบบอัตโนมัติก่อให้เกิดความรำคาญ ไวรัสคอมพิวเตอร์ เป็นโปรแกรมที่เขียนขึ้นเพื่อขัดขวางการทำงานของคอมพิวเตอร์ ทำให้ผู้ใช้งานเกิดความรำคาญ เกิดความเสียหายต่อระบบข้อมูล และการทำงานของคอมพิวเตอร์ ไวรัสคอมพิวเตอร์มักติดมากับไฟล์งานต่างๆ และจะทำงานเมื่อมีการเปิดใช้งานไฟล์นั้นขึ้นมาค่ะ หนอนอินเทอร์เน็ตค่ะ เป็นโปรแกรมอันตรายที่ใช้วิธีหาจุดอ่อนของระบบรักษาความปลอดภัย และกระจายไปสู่คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆในระบบเครือข่าย โปรแกรมดักจับข้อมูลหรือ Spyware เป็นโปรแกรมที่แอบขโมยข้อมูลของผู้ใช้ระหว่างการใช้งานคอมพิวเตอร์ เพื่อนำไปแสวงหาผลประโยชน์ต่างๆ เช่น เก็บข้อมูลพฤติกรรมการใช้งานอินเทอร์เน็ตเพื่อใช้ในการโฆษณาขายของ เมื่อเรารู้จักอันตรายจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตแล้ว เรามารู้จักแนวทางในการตรวจสอบและป้องกันมัลแวร์กันค่ะ แนวทางในการตรวจสอบและป้องกันมัลแวร์ หนึ่ง สังเกตความเร็วของอุปกรณ์เทคโนโลยี ให้ดูว่าอุปกรณ์ของเราทำงานช้าลงหรือไม่ เพราะอุปกรณ์ที่ติดมัลแวร์มักจะทำงานช้าลงหรืออุปกรณ์นั้นอาจจะค้างบ่อยขึ้นค่ะ สอง ตรวจสอบความเร็วของเครือข่ายอินเทอร์เน็ต อุปกรณ์เทคโนโลยีที่ติดมัลแวร์มักจะไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ หรือเชื่อมต่อได้ช้า สาม สังเกตความผิดปกติการใช้งาน อุปกรณ์ใดๆที่ติดมัลแวร์บางครั้งอาจจะพบปัญหาเช่น ไฟล์ข้อมูลหายบ่อย มีโฆษณาหรือข้อความแปลกๆขึ้นมาค่ะ สี่ เรียกใช้งานโปรแกรมตรวจจับมัลแวร์ ในปัจจุบันมีโปรแกรมตรวจจับมัลแวร์หลายโปรแกรมที่เปิดให้ใช้บริการได้ฟรีค่ะ หลายๆ ครั้งนะคะ ในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆกับคอมพิวเตอร์เนี่ย จะทำให้เครื่องของเราติดมัลแวร์ได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นเรามาดูวิธีการรับมือนะคะ ก็คือการหลีกเลี่ยงโอกาสในการถูกโจมตีค่ะ หนึ่ง ค่ะ ระมัดระวังการใช้อุปกรณ์เชื่อมต่อจากภายนอก เช่น แฟลชไดรฟ์ ควรทำการสแกนไวรัสทุกครั้งก่อนใช้งานนะคะ สอง ค่ะ หลีกเลี่ยงการเปิดไฟล์แนบจากอีเมลที่ไม่รู้จักค่ะ เมื่อได้รับไฟล์แนบจากบุคคลที่ไม่รู้จักควรหลีกเลี่ยงการเปิดค่ะ สำรองไฟล์ข้อมูลไว้ในอุปกรณ์ เช่น สำรองไฟล์ข้อมูลไว้ในฮาร์ดดิสก์ แฟลชไดรฟ์ สี่ ระวังการใช้งาน ไวไฟ สาธารณะ โดยเฉพาะที่ไม่มีการเข้ารหัสผ่าน จะทำให้ผู้ไม่หวังดีสามารถเข้ามาใช้งาน และเข้าถึงอุปกรณ์ที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันได้ง่ายขึ้น ห้า ติดตั้งซอฟต์แวร์ในการป้องกันมัลแวร์ หรือติดตั้งโปรแกรมสแกนไวรัสค่ะ หก อัปเดตคอมพิวเตอร์และซอฟต์แวร์อยู่เสมอ เนื่องจากไวรัสถูกสร้างขึ้นตลอดเวลาจึงต้องอัปเดตระบบรักษาความปลอดภัยอยู่เสมอเช่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยแล้ว หวังว่าเด็กๆจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วพบกับครูอุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ